โอเคครับ เราก็จะทำการ new game ด้วยนะผมก็ถ้าผมผิดพลาดประการใด ถ้าเล่นไม่ <laughs> เล่นไม่เก่งต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากมุมกล้องมันยากมากครับ การที่เราจะเล่นให้มันเซียนเหมือนคนที่เขา cast เกมเก่งๆหลายๆ คนนี่ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควร Evil Zero โอเคครับผม ก็หลอนเหมือนเดิมนะครับ เหมือน Resident Evil หลาย ๆ ภาคครับ ก่อนเข้าเกมต้องมีintro หลอนๆได้ขนตูดลุกทุกทีเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในรถไฟแล้วนะผมซึ่งผมต้องขออภัยด้วยครับผมที่ผม cutscene ไปนะ เพราะว่า cutscene มันยาวมาก ซึ่งเราจะเอาแค่ตรงเนื้อส่วนสำคัญสำคัญก่อนนะครับ โอเคครับผม ซึ่งก็เราจะรับบทเป็นรีเบคก้าแชมเบอร์นะครับผมซึ่งเป็นหน่วยพยาบาลของทีมสะสะสตาร์นะครับ <laughs> เออมันลิ้นต้องติดอ่างนะครับผมอ๋อ dining car นะครับผมสำหรับ the door to the dining car นะครับผมซึ่งประตูนี่ถูกล็อกโดย รถที่เป็นห้องรับประทานอาหาร ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันบอก dining นี่ครับ ก็มาจากคำว่า dinner นะ โอเคครับ เราก็จะไปมีอะไรให้สำรวจไหมเนี่ย ผมจะเดินสำรวจก่อนนะว่ามีอะไรให้เก็บหรือเปล่า Look at lies to about the cabin the seat are stained red with the blood อ๋อ ซึ่ง เอ่อ ที่นั่งส่วนใหญ่ก็ได้เลอะไปด้วยเลือดนะครับ เขาบอก stain stain แปลว่าเลอะนะเขาเลอะไปด้วยเลือด ได้คำศัพท์ใหม่แล้วนะครับคำว่า stain นะครับ ผมแปลว่าเลือด โอเค โอ้ย ไม่สบาย
This is Officer Chambers from STARS Bravo Team.
ฉันรีเบคก้าแชมเบอร์จากทีมหน่วยสตาร์
Please identify yourself.
มีใครได้ยินไหม
Is someone there?
มีใครอยู่ที่นั่นไหม มีใครอยู่บ้างไหมโอ้ว้าผม อุ้ยโอ้เราต้องเก็บเรดิโอนะครับ มาดูนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้น อุ้ย อุ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้ข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มีฮ่าโอ้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งผมมาแล้ว เสียงมึงจะดังไปไหนเนี่ย ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง โอ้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  headshot headshot อืม เป็นไงล่ะ บอกแล้วไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง เอาไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้ไอ้น้อง มันอยู่ข้างหลัง แล้วคุณจะเดินไปทำไมล่ะ โอเคครับผม รอดอย่างนี้รอดนะผม โอ้โหตะกี้ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ เป็นไงล่ะ headshot เลยครับ สองนัดครับ ประหยัดกระสุนได้มากมาย เดี๋ยวขอดูหน่อยซิเหลือกระสุนเท่าไหร่ โอเค เหลือ สี่สิบสาม นัดนะครับผม ซึ่งเราจะทำการ cabin ไป โอเค เป็น สิบห้า นัด ตอนนี้ก็เหลือ